ถ้าจะกล่าวถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลายคนต้องรู้จักกันดี เพราะท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวงพระกรรมฐานสายป่า เน้นการปฏิบัติธุดงค์แสวงหาธรรมตามป่าเขาลำเนาไพร และเป็นแบบอย่างการปฏิบัติ จนเป็นที่เคารพนับถือของเหล่าสาธุชนทั่วประเทศ เปรียบประดุจผู้ให้ปัญญาแก่ผู้คนจำนวนมาก สมกับฉายาของท่าน ภูริทัตโต แปลว่าผู้ให้ปัญญานั่นเอง กล่าวกันว่าหลวงปู่มั่นบรรลุธรรมขั้นสูงคือพระอรหันต์ แต่ท่านก็ยังดำรงตนตามพระธรรมวินัย จนถึงวัยชราอย่างเคร่งครัดอยู่เป็นประจำ เช่น การออกบิณฑบาตเป็นนิจ จนกระทั่งท่านได้อาพาธจึงไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ในช่วงปัจฉิมวัยเท่านั้น ทุกอิริยาบถการกระทำของหลวงปู่มั่น เหล่าลูกศิษย์พระอุปถากใกล้ชิด ล้วนบอกว่าท่านดำรงอยู่อย่างมีสติทุกขณะ แม้ในช่วงเวลาชราภาพและอาพาธหนัก การบรรยายวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการดำรงสติและความเมตตาของหลวงปู่มั่นก่อนการมรณภาพ ที่มีบันทึกจากพระลูกศิษย์ให้รับฟัง ซึ่งมีเขียนไว้ตรงกันหลายเล่มเช่น หนังสือญาณสัมปันนธัมมานุสรณ์ ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และหนังสือพระศรีมหาวีโร พระผู้มากล้นด้วยบุญบารมี ในปีพุทธศักราช 2492 เป็นช่วงปัจฉิมวัยและเกิดการอาพาธของหลวงปู่มั่น ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร หรือปัจจุบันก็คือวัดภูริทัตตถิราวาส ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่หลวงปู่มั่น ท่านได้จำพรรษาอยู่นานที่สุดถึง5 พรรษา ในปีนั้นเองท่านได้เทศนาธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ตรงกับวันเพ็ญเดือน3หรือวันมาฆบูชา แล้วท่านได้กล่าวว่า ต่อจากนี้ไปจะไม่ได้เทศทำนองนี้อีกแล้วนะ การเทศนาธรรมของหลวงปู่มั่นครั้งนั้น มีญาติโยมเดินทางมาฟังธรรมเต็มศาลา พากันตั้งใจรับฟังเทศนาอย่างเงียบสงบ ประดุจว่าโลกธาตุจะดับสนิท ซึ่งหลวงปู่มั่นได้ใช้เวลาเทศนาธรรมนานกว่าปกติ ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มจนถึงเวลาเที่ยงคืน เข้าเดือนที่ 5 ในปีเดียวกัน หลวงปู่มั่นได้เริ่มอาพาธและอาการหนักขึ้น ลูกศิษย์ได้พาหมอมารักษาแต่อาการเพียงทุเลาลงและมีอาการหนักขึ้นไปอีก หลวงปู่มั่นจึงเลิกฉันยาแล้วบอกกับลูกศิษย์ว่า ต้นไม้ที่มันยืนต้นตายอยู่แล้ว จะเอาน้ำไปรดเท่าไหร่ ใบมันก็ไม่งอกขึ้นมาอีก อายุไขของเราถึงที่สุดแล้ว จนกระทั่งใกล้ออกพรรษาในปีเดียวกัน หลวงปู่มั่นได้บอกให้ตามลูกศิษย์ทั่วประเทศมาฟังธรรมจากท่านเป็นครั้งสุดท้าย มีใจความโดยสรุปว่า การปฏิบัติจิตถือเป็นเรื่องสำคัญ การทำให้จิตสงบถือเป็นกำลัง การพิจารณาอริยสัจถือเป็นการถูกต้อง เป็นทางของพระอริยะ ผู้เดินผิดทางย่อมไม่มีที่หมายคือพระนิพพาน ในวาระนั้นนั่นเองครับ ชาวบ้านหนองผือต่างต้องการตอบแทนคุณของหลวงปู่มั่น โดยขอให้ท่านจำพรรษาที่นี่โดยตลอด แต่หลวงปู่มั่นได้บอกไปว่า เราจะไม่ตายที่นี่ เพราะถ้าเราตายที่นี่ ผู้คนทั้งหลายจะพากันมามาก จะพากันฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย เนื่องด้วยศพของเราเป็นเหตุของการทำบาป สมควรที่จะจัดให้เราไปตายที่เมืองสกลนครเถิด เหตุผลนี้เพราะหลวงปู่มั่นทราบดีว่า การไปมรณภาพในเมืองจะเป็นการไม่เบียดเบียนสัตว์มาก เพราะในเมืองมีตลาดจะไม่สะเทือนชีวิตสัตว์เหมือนในบ้านป่านั่นเอง ครั้งนั้นศิษย์ผู้ใหญ่ของท่านก็คือท่านเจ้าคุณธรรมเจดีและหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ได้ประชุมคณะศิษย์และตกลงที่จะนำหลวงปู่มั่นไปยังวัดป่าสุทธาวาสเมืองสกลนคร โดยทำเสลี่ยงคนหาม ผ่านบ้านห้วยบุญ นาเลา ทิศไทย โคกเสาขวัญ กุดก้อม และพักที่วัดป่ากลางโนนผู้ การเคลื่อนย้ายของหลวงปู่มั่นออกจากวัดป่าบ้านหนองผือ เป็นบรรยากาศที่ยังความโศกเศร้าแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก หลวงตามหาบัวซึ่งอยู่ในคณะเคลื่อนย้ายหลวงปู่มั่น ได้บรรยายถึงบรรยากาศวันนั้นไว้ว่า มีบรรยากาศที่โศกเศร้ามาก เพราะชาวบ้านรักเคารพศรัทธาหลวงปู่ ตลอดระยะเวลา5 พรรษาที่จำพรรษาที่นี่ทำให้ชาวบ้านเข้าถึงพระพุทธศาสนากันหลายคน จากกลุ่มคนที่นับถือผีสาง ก็หันมายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง การที่หลวงปู่มั่นจากบ้านหนองผือไปเช่นนี้ เหมือนดั่งดวงใจของเขาเหล่านั้นได้จากไป ระหว่างการเคลื่อนย้ายหลวงปู่ออกจากหมู่บ้าน จะมีชาวบ้านออกมานั่งพับเพียบกราบไหว้ไปตลอดเส้นทาง บางคนก็ร้องไห้อย่างน่าเวทนา เป็นที่สะเทือนใจยิ่งนัก การเคลื่อนย้ายหลวงปู่ดำเนินไป และหยุดพักชั่วคราวที่วัดป่ากลางโนนผู้ ท่านได้พักอยู่บนศาลาเตี้ยๆ แล้วให้ลูกศิษย์เปิดหน้าต่างออก มีคนมารอนั่งประนมมือกราบไหว้ท่านเป็นจำนวนมาก บางคนก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น หลวงปู่มั่นได้บอกกล่าวไปว่า พวกญาติโยมที่มากันมากๆ มาดูพระผู้เฒ่าที่ป่วยกันหรือ ดูหน้าตาก็เป็นแบบนี้นี่แหละ ญาติโยมเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นพระหรือคนปกติ สุดท้ายทุกคนก็ต้องตาย ขอให้พิจารณา ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เป็นสิ่งที่แท้จริง ได้เกิดมาแล้วอย่าให้เสียชาติเกิด ก่อนจะตายไม่เคยให้ทานก็ให้ทานเสีย ศีลไม่เคยรักษาก็รีบรักษาเสีย ภาวนาไม่เคยเจริญก็ให้เจริญเสีย จะได้ไม่เสียทีที่เกิดในพระพุทธศาสนา ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นคน เท่านี้แหละ พูดมากก็เหนื่อย หลังจากพักที่วัดป่ากลางนวลผู้สักระยะหนึ่ง ก็ทำการเคลื่อนย้ายหลวงปู่ไปถึงวัดป่าสุทธาวาสเมืองสกลนคร แล้วหามท่านขึ้นไปพักบนกุฏิที่เตรียมไว้ อาการของท่านนั้นอ่อนเพลียมาก ท่านไม่พูดจาอะไรเลย เพียงแต่นอนหลับตา มีลมหายใจแผ่วเบา และเคลื่อนไหวร่างกายเล็กน้อย พระลูกศิษย์ต่างรายล้อมคอยดูอาการของหลวงปู่ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึงวัดป่าสุทธาวาส จนกระทั่งถึงตีหนึ่ง วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 หลวงปู่มั่นได้ตื่นขึ้นมา ท่านนอนตะแคงขวา ลูกศิษย์ได้หาหมอนมาพยุงหลังท่านไว้ คณะศิษย์ไม่มีใครกล่าวคำใดๆ เพียงแต่พากันมองนั่งสังเกตลมหายใจของท่านแบบตาไม่กระพริบ หลวงตามหาบัวได้เล่าว่า ขณะที่หลวงปู่มั่นจะสิ้นลมจริงๆ อาการทุกส่วนของท่านอยู่ในความสงบ ไม่มีใครทราบว่าท่านสิ้นลมไปเวลาใด แม้จะพากันนั่งสังเกตเป็นเวลานาน จนกระทั่งท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์พูดขึ้นว่า นี่ไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือ จึงได้ดูนาฬิกาเป็นเวลา 02:23 น.จึงยึดเอาเวลานั้นเป็นเวลามรณภาพของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นได้มรณภาพเข้าสู่แดนพระนิพพานตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เวลา 02:23 น.สิริอายุได้ 79 ปี พรรษา 56 ณ วัดป่าสุทธาวาส ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มีพิธีถวายเพลิงหลวงปู่มั่น ในวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2493 หลังจากการถวายเพลิงหลวงปู่มั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้มีการสร้างอุโบสถวัดป่าสุทธาวาส ในจุดที่ทำการถวายเพลิงหลวงปู่มั่นในเวลาต่อมา